สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ D-NO Blocks Junior ก็คืออ่าเป็นลักษณะเป็นเลโก้นะ แต่ชุดนี้ก็ไม่ใช่เลโก้หรอกมันเป็นบล็อกเอา มีมาให้อยู่สองสีนะครับเราให้ได้เลือกนะ แต่ทุกอย่างก็เหมือนกันนะ เวลาใช้งานก็ต้องถอดอ่าถอดสายสะพายออกด้วยนะครับไม่งั้นจะเปิดฝาแล้วไม่ได้นะ ชุดนี้ให้มาเยอะดีเหมือนกันนะ อืม มีคู่มือในการต่อด้วยนี่ไงอ่า เป็นสิงสาราสัตว์ ต่อบ้านก็ได้นะชุดนี้ เหมือนกับอาบล็อกทั่วๆไปนะ พลาสติกจะบางๆหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่เลโก้ อันนี้น่าจะเป็นตัวไว้ต่อล้อ นี่ไง อ่า ใช่ จะมีแกนเพลาเล็กๆด้วย ที่เอาไว้ต่อต้นไม้ ต่อเสาบ้าน มีหลายสีอยู่นะ สีสันฉูดฉาดดีชุดนี้ อ่ะ มาดูอีกสีหนึ่งบ้าง เหมือนกันนะ ต่างกันแค่สี ถอดตรงสายสะพายออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเปิดฝาออกมาไม่ได้นะ อืม รู้สึกว่าชุดนี้สีฟ้ากับสีแดงให้มาเยอะมากเลย อ่ะ สีเหลืองมีอยู่ อืม อ่ะ คู่มือแบบเดียวกันเลยนี่ไง ต้นไม้สุนัขเครื่องบินบ้าน แล้วก็มีนกเป็ดด้วยปลาก็มี เหมือนกันครับ อ่ะ ชุดนี้ให้ประตูมาด้วย หน้าต่างมาด้วย เอ้าทำไมชุดเมื่อกี้ไม่ให้อะไรมาเลย หรือว่าต้องซื้อสองชุดมารวมกันนะเนี่ย น่าจะใช่นะ อ่า ชุดนี้ให้ประตูบ้านมาด้วย แล้วก็มีรั้วกั้นไม้ กับตัวนี้เอาไว้ต่อรถต่อล้อนี่ อ่า เอ้าทำไมตัวนี้มีรั้วกั้นไม้ด้วย นี่ไง แต่ชุดที่แล้วไม่เห็นนะ ครับ เอาไว้ต่อเรียงกันได้นะนี่ไง อ่า เราไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ ชุดนี้นะ ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะครับ Block Junior คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ